เลยโหลิงฟอร์มเลยมึงอ่ะไอ้ควายอ่ะมึงฟอร์มเลยฟอร์มหัวแข็งเลย
มันหล่อไอ้เหี้ย
มึงฟอร์มหัวแข็ง
สัตว์
แล้วกูแข่งจริงป่ะมึงว่า
นี่มันยังเล่นเหมือนควายอ่ะ
ดิไอ้สัตว์โดนกูติ
มึงไม่ปากดีแล้วเหรอไม่ปากดีแล้วเหรอเฮ้ยไม่ปากดีแล้วเหรอเฮ้ย
เฟรมเรทเหลือมา30หมัดตี
โอ้เฟรมผมเหลือ30
เป็นเพราะในเมืองด้วยป่าวะ
พี่อีวอนแพ้บัตรนะ
ไม่หมายถึงอ่ะ APS อ่ะหมายถึง APS
ไม่ค่อยน่ากลัวหรอกดิวอนชุดน่ะ
กูไม่ได้หมายถึงไฟหมายถึง APS มันเป็นเพราะในเมืองใช่ปะ
น่ากลัว
ถูกจุดผม
มีแต่โหน่งไอ้ไม่มีหมานะมีแต่โหน่ง
อันนี้คือรวมไหนพี่
ลูปโรงพยาบาลไง
โอเคพี่โอเค
พื้นที่ไหนว่าพื้นที่มันตรงไหนมันตีได้ตรงไหนตีไม่ได้อะ
โรงพยาบาลเลยอ่ะ
อ่านกดเด้ออ่านกดเด้อใครจะบัฟหลุดอ่ะอ่านกดเด้อ
ไม่เป็นไรเจแปนมันรวยเฮียตีไปเลย
นั้นตีในโรงพยาบาลนะถ้าแบบถ้าพูดอย่างนี้ตีในโรงพยาบาลเลยนะ
เจแปนมันเสียอยู่แล้ว
ได้ยินไหมตีคาเตียงอ่ะเตียงนอนอ่ะ
ตีคาเตียง
มันนอนเตียงอยู่เดี๋ยวเราวิ่งไปแทงอ่ะถีว่าแทงอ่ะ มันจะออกโรงพยาบาลนะคนหนึ่งอยู่ที่เบิกรถ
ได้ครับ EMP อะไรไว้ปะมันมี EMP มานะ
ไม่ได้ครับเลยพี่แต่ฮาเลมีนะเห็นวางอยู่
ที่โรงพยาบาลอยู่ไหนบอกหน่อย
ไอ้เชี่ยมันรวยจังวะเล่นลูปมันวางเลยเหรอ EMP
ใช่พี่ก็ไปล่าสุดวันเนี้ยก่อนได้ดับอะแม่งใส่ยับเลย
<laughs> วาง EMP ลูปพ่อ
ไม่พื้นที่โรงพยาบาลตรงไหนบ้างอะ
รวยเกิน
อยู่ที่เบิกรถอ่ะที่เบิกรถมันแบ็คลิสได้เปล่า
ต้องทำหมอว่ะ
แต่ช่วงที่คุยรี่ไปทำก็ได้มั้ง
ไม่พี่มันจะออกแล้วอะ เขตโรงพยาบาลคือข้างในถนนอะข้างในถนนเข้าไปอะ
ถึงขอบถนนขอบถนนมันอยู่ไหนวะ
ขอบถนนอันนี้ไงเนี่ยทางเข้าเนี่ยไอ้ต้นไม้สองอันน่ะ
ใช่เออนั่นแหละหมอบอกถึงขอบถนนอย่างเดียว
มันเสกป่ะเห็นหลายรอบละไม่รู้มันเป็นกูห่วงเมืองใครจะเสกได้ยกเว้นกู
โอ้ยสุดครับรีให้ครับสุดครับโอ้ยนี่งานทึมเลยครับเนี่ย
เหี้ยอะไรมึงตอนมึงจะเอาอีกคนไหมล่ะ
เอาไอพี่ไม่เอาไม่เอากลัว
กระจอกไอ้เหี้ยเล่นร้านยังแพ้กูอยู่เลยอ่อนใช่ไหม
เอาลอง พวกผมเดี๋ยวผมยุบแก๊งไปอยู่เวทได้ไหมเนี่ย
มาเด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 ก็มาเดน้องคนขาดช่วงนี้คนขาด พี่ยุบทำเหี้ยอะไรล่ะมึงหลูบร้านมารันร้อยมึงยุบทำไม
เออ โหงานทึมนะครับเนี่ยเฮีย
อึมดิ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่
มันเล่นลิ้นกับพี่ไงพี่ก็เลยไปตีแม่งเลยตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่สวนเฮียแม่งสวนเฉยๆมันบ้าสวนมันทั้งมันลูบบัตรอยู่เว้ยแล้วแม่งอยู่ที่แม่งสวนพวกกู
โอ้ย เออมันน่าจะหัวร้อนพี่ผมว่าน่าจะหัวร้อนอย่างงี้
ไม่ร้อนไม่ร้อนเต็มบบไอ้เฮียมันสวนเสร็จแม่งด่าแบบโอ้ยเฮียลั่นจัดอะแต่ละตัว
เออได้ข่าวว่าหรือมีสองสองนะครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูเห็นบอสบัตรเขาโทรมาบอกอยู่ว่ามันไปเรียกดีเวสอะไรไม่รู้
เออพวกผมซ้อมอยู่ไง แล้วก็ออกมาเลย
ซ้อมอยู่หมายถึงอะไรวะ
ซ้อมกับเดวันอยู่
อ๋อ
เฮ้ยงานทึมผมอยากดูเนี่ยพี่
อยากเล่นปะล่ะออกมาดิยุบไปเลยมันไม่อยู่กับพี่นะ
<laughs> โอ้โห ผมไป10-20คนนะพี่20คนอ่ะ
แล้วงั้นมึงรอ40สล็อตดีกว่า รวมอเวนเจอร์เลยเงี้ย
<laughs> ผมว่าอีกถ้ามี40แล้วผมว่าเราน่าจะได้อยู่ด้วยกันนะ เนี่ย
<laughs> มึงพูดแล้วนะไอ้สัตว์
<laughs> เอาจริงๆเออแค่25สล็อตผมยังหาไม่ครบเลยครับเป็นเดือนเนี่ยพี่
มึงพูดแล้วนะถือว่ามึงพูดแล้วนะกู save แล้วนะ
ได้ save เลย
มึงอยู่กับไอ้รามมึงทิ้งไอ้รามได้มึงอยู่กับกูมึงก็ไม่มาอยู่กับกูต่อตอนแบบย้ายไปนู่นไปนี่อ่ะ
เอาเฮียผมก็ไปอยู่กับเฮียยุคบุกเบิกตลอดนะแบบตอนแบบ
มึงไม่เลียว
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนกันล่ะ
กินศพทั้งเมืองอะไรเงี้ย
อยู่หน้าโรงพยาบาลพี่
ในวันที่กูล้มมึงอยู่ไหนวะตอน
นึงนะรอรับไอ้มาวินก่อนมาวินมันแคส
เอา ผมช่วยเฮียตลอด
ไม่วันเนี้ยที่เนี้ยวันที่กูล้มมึงไปอยู่ไหนมา
ในวันที่กูล้มไม่กูไม่สนอันนี้แม่กูด่าเดี๋ยวกูมาพี่เคลียร์
ผมไปซ้อมมาไง ผมไปซ้อมไง
วันที่กูล้มมึงไปอยู่ไหนมึงไปทำ24ไอ้ควาย
เอา เอาตอนนั้นโอ้โหแกงพี่คนเต็มสล็อตเลย
ใช่เหรอวะยกแรกๆกูจำไม่ได้
ใช่
แล้วคนมึงยังไม่เต็มหรอตอนเนี้ย
ยังไม่เต็มเลยพี่ได้แค่ 20คนเองขาดห้า
ขาดเท่าไหร่ โอ้โหขาดห้ามันก็ยัดยัดไปเลยมึงเห็นในรามไหมมันรับสาวสาวชาไข่มุกไปอ่ะ
นั่นแหละ
หม่งกู <laughs> หม่งกูไป5-6
<laughs>
รอบแล้วไอ้เหี้ยคนนั้นอ่ะ
เขาเป็นซอไหมเหรอเป็นซอแก๊ง
เออหม่งกูไป7-8รอบอ่ะแต่รวยนะ
จริงเขาไม่มีตัง30-40 M บ้าไปเลย
มึงอย่าไปจีบนะมึงรู้เปล่า
เฮ้ยผมรู้ว่าเมื่อวานผมเป็นเฮียใหญ่เขาอุ้มอยู่
<laughs> ไอ้เหี้ยครับ
<laughs>
ครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็เบอร์อีก
ว่าผมเป็นเฮียใหญ่เขาอุ้มอยู่ตรงเลเวลนั่น
และนมไอ้นมไก่แซดอ่ะ
ฮาเลมเลย ฮาเลมนี่พี่เบลเลอร์อะ
นมกำลัง ไอ้ยคุยเรื่องเก็บเงินแก๊งอยู่พี่
แต่นมมันเม้มจัดเลยนะ
กู
เอาดิบัมมันดิ
จริงไง นี่ไงเฮ้ย
เออทำอะไรกูได้
เขียนบท
อันนี้เป็นคุยอะไรเหี้ยกิ้งเป็นลูกขนุนเลยเหี้ยเป็นคุยอะไร
อย่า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 เอามาน้องเอามาเอามาอย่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 า ชานี้ชานาชานาชานี ชูนีนานา ชูนี้ชานา
ไหนเรามึงจะหนีไปไหนเหี้ยมึงจอด
40สล็อตเราต้องมาอยู่ด้วยกันนะตอน40สล็อต ตอนนี้25เขายังไม่มีแผนอัปเดตสล็อตเลยอะเวลาประชุม
ในเขตโรงพยาบาลนั่นน่ะ
ประชุมยังไม่ได้อัปเดตสล็อตเลยรอบหน้าน่าจะมีลุ้นอยู่
เจอเขตโรงพยาบาลเจอ
บ้านโรงพยาบาลเขตโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกไป
แต่40น่าจะอีกนานอ่ะเพราะว่า
รถเฉยเลยเฮีย
ผมว่าเขาน่าจะเพิ่มทีละ5 5 5 5 40สล็อตน่าจะยาก เพราะว่าตอนนี้มัน25ไงอยู่ดีอัพเป็น40มันอัพเยอะเกินนี่อ่ะคนในประเทศเขาไม่โอเคหรอก ถ้าจะอัพจริงๆอ่ะน่าจะอัพแค่5สล็อตแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆเดือนหน้า5เดือน
คนละมี20วะ
กูออกวองไง They know what the big boss and the big boss and the bitch อะไรอ่ะมันเป็นที่อะไรโดนแบ็คลิสต่อ ออกคูดาว
มึงลดวอลลุ่มหน่อยดิคอปเปอร์เฮียฟังไม่ค่อยชัดเลยแต่
ไอเลิฟมันโดนแม่มันเล่นแล้วเปล่า
ใช่ใช่โดนแม่เข้าหลังแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน
นี่มันอยู่โรงพยาบาลเต็มเลยนะพี่
รออยู่นี่ไง
ดีอีมารีบหากระดาษ
มาเดี๋ยวมารวมเนี่ย
เล่นก็ได้เนาะ
ไอ้หยีมึงเป็นที่อะไรหากระดาษเนี่ยกูให้ไป90ไม่พอหรอ
ไม่ผมหาพลาสติกอยู่ผมกำลังไปเบิกกลางซื้อเนี่ย
มึงเอาไปทำอะไรมึงเอาของมึงขาดเลย
เอาพลาสติกไปทำอะไรวะ
พลาสติกตีบอลไงพี่
ลอง พอมึงซื้อกับสภาก็ได้150,000ถ้ามึงเหลือ
ไม่เอาดีกว่าแพง
พี่เฟนมีของตีแบบกันมาให้ผมป่ะตอนเนี้ย
มี
สวยพี่
ช่วยใช้หนี้เสร็จเนี่ย
น้อยท่านใน bis I peace in I die I don't love but my side I take it with the side
เทรดให้พี่ใบนึง
เทรดไปเลยเตรียมไว้พร้อมเลยอย่ามีใบเดียวนะเว้ย3ใบอะอย่างต่ำ ไอเบรอบนั้นเล่นกับบัตรไปมีกี่ใบนะ
2 1 2ใบ3ใบบางคนก็มีใบเดียว
ไม่
บางคนมีสอง
หมายถึงไอเบอะหมายถึงไอเบอะมีกี่ใบนะ
2ใบพี่
สองใบสองใบเบโดนสองรอบซวยจัดอะเดี๋ยวซวยเหมือนไอเบที่เราอดเล่น
รอบนี้ผมเตรียมตัวพี่ตี5ใบแม่ง
ทำง่ายแล้ว
ทำง่ายด้วย
มารวมเร็วเร็วมันจะออกแล้ว
มันจะเบิกรถมันจะเบิกรถ
แต่เฮียหยียังหยาบเลยนะกูบอกว่าจะเดี๋ยวกูจะหาลี่วันเนี้ยไอ้เฮียยังรับของอยู่เลยพ่อมึงอะเอาเวลาไปทำเฮียอะไรอยู่วะ
ผมเพิ่งรู้อ่ะ
หรอ
มึงจะพูดไม่ได้ว่าเพิ่งรู้กูสั่งงานไปแล้วก่อนหน้านี้
เพิ่งรู้
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
ไปแล้ว
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
คือของพี่ให้ของพี่ก็ให้โคตรเยอะเลยนะน้อง
มันมาแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่พี่เอาไอ้คูดมาแทนนะหยีหลายรอบแล้วเนี่ย
มันมา
ไม่ต้องปล่อยมันวิ่งไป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  <laughs> อยู่ลี่อยู่ลี่
ใครรถใครนั่งคนเดียวรับรถด้วยนะเดี๋ยวมันถีบ
ปล่อยมันวิ่งไปนู่นอ่ะกลางถนน
พี่จีนั่งกับใครพี่จี
นั่งกับอันน่ะ
เจอไปแล้วเหรอ
หน้าเขาวอด้วยหน้า
เอาแล้วพี่
เขาวอด้วย
จากที่พี่อีโมหนูอะ
อะไรเนี่ย มีอะไร
ซัมเดย์นิวนะครับผม
ใครมาเส้มเล่มอะไรเนี่ย
อะไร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 ควายมึงทำอะไรมึงทำอะไร
ล็อกรถนะล็อกรถนะล็อกรถนะ
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรบ้าเปล่า
ผมไม่เอาน้องพี่ขอใจเย็นน้องใจเย็นน้องพี่ขอ
จะมาเปิดรถชาติ
โอ้ยเหี้ยมันพวกกระโหลกไอ้เหี้ยมันพวกกระโหลกไอ้เหี้ย
หน้าก็เสือกไอ้เหี้ยชีวิตก็เสือก
มีแต่คำพูดหรือเปล่าวะ
ควยเหี้ยมัน
โอ้ยมีแต่คำพูดโอ้ยมีแต่คำพูด
น่าเบื่อน่าเบื่อมีแต่คำพูด
สั่งให้แทงอยากมีบทมากๆขี้เสือกไอ้เชี่ย
จริงเปล่าจริงเปล่าไอ้เหี้ยจริงหรือเปล่า
ไม่รู้
เอาดีเอาดีจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เสือกไปหมดเลยเสือกไปหมดเลยอยากมีบทมากๆ
ชัดบ้าไม่ชัดบ้าไม่ชัดเว้ยบ้าไม่ชัดเว้ยหลานมือก็ไม่ไหว
อะไรอะไรอะไรมึงแพมเหี้ยอะไรมึงแพมเหี้ยอะไรมึงแพมเหี้ยอะไร
มีบ้ามันมีบ้ามันมี
แพมคุยอะไรสัตว์
มีอาการหรอ อันนี้มีอาการหรอ
น้องเพื่อน้องใจเย็นน้องเขาร้อนหมดแล้วน้องโถ่เอ้ย
ทำไมอ่ะจะเอาไม่ได้
มึงวิ่งดิเฮ้ยมึงวิ่งดิ
เอ้ยใจเย็นน้องเขาร้อนหมดแล้วน้อง
วิ่งดิ
เขาระบมไปหมดแล้วน้องเอ้ย
รั่ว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 ไอ้เหี้ยไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปเว้ยวิ่งไปเว้ยวิ่งไปสัตว์ไปไป
ไปไปเอ้ยควายควายควายไปแล้ว
ตั้งไฟตั้งไฟได้ตั้งไฟได้ตั้งไฟได้ไปไป
สุดมากครับผมตรงนี้
ไปเว้ยน้อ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 ย
วิ่งไปวิ่งไป
น้องชาย
งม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 งไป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 
อะไรอะไรอะไรหลอกควายอ่ะเหี้ยหลอกควายอ่ะต้อนควายอ่ะรู้จักเปล่า
โอ้ยซัมเดย์นิว
ต้อนควายไอ้เหี้ย
ต้อน
วิ่งรถมาเช็ค EPS ชิบหายเลยเหี้ย
เอ้คานกันไปสูงหน่อยน้องคานไปสูงหน่อยน้องไอ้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 น้อง
มาเป็น
เก็บตัวหลุดข้างหลังพี่ตัวหลุดข้างหลังอ่ะตัวหลุดข้างหลังอ่ะ
เรือที่หายแก่งเรือในควาย
เออแล้วเป็น
จะลงจะอะไรล็อกรถด้วยนะไอ้เหี้ยไม่เอารถหลุดนะ
ไอ้แก่นี่มันโดนแล้วเนี่ย
ตัวหลุดข้างหลังอ่ะพี่สองตัวสามตัว
พี่ชายใส่ใครลงมาเนี่ย มึงวิ่งไปนี้มึง เว้ย
เว้ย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 
เว้ย
มาพร้อมยังพร้อมยัง
แล้วพี่เอายาให้กินนะ
พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว
ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป
เอาไปรวมมึงไปรวมตรงนู้นน่ะข้างหน้ามึงเห็นปะข้างหน้าที่มันกำลังวิ่งไปอ่ะขับรถไปเอาแล้วก็จอดเลย
ใช่ไหมพี่ตรงสี่แยกใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงสี่แยกตรงรางรถไฟ
ล็อกรถด้วย
ตรงรางรถไฟอ่ะ
ข้างหลังอ่ะ
มันกักศพได้นะมึงนั่งรถคนนึงอ่ะเวลามันเอาเพื่อนเราไปทิ้งไกลๆมึงก็ขับรถไปชุบแค่นั้นอ่ะชิวๆเลย
ฝูงควายลงฝูงควายลงฝูง
อย่างเอ๋ออ่ะไอ้สัตว์
เอานี่มึงลงไปกระทืบมันที่อะไรอะไรเนี่ยมึงลงไปหมดเลย มันเนี่ยไอ้สองคนน่ะไอ้ตรงสี่ไอ้สี่แยกมึงเห็นปะ
ทำอย่างนี้เสี่ยว
เดินมาเสี่ยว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 คุยอะไร
ไอ้บีเด็กสั่ง
เอาดิ
เดี๋ยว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 
นี่ลงนี่ลงลงนี่ลงลงนี่ลงนี่
เฟี้ยวถ้ากูหรือยังมันเสี่ยวไอ้หนุ่ม เฟี้ยวถ้ากูหรือยังไอ้เหี้ย
มึนจัดนะไอ้เหี้ย โคตรฟรี
คลวยอะไรเจ๊มึงทำเหี้ยอะไรเจ๊ไอ้สัตว์
เล่นยาวๆกลับไปที่หนึ่งยังรูปอยู่เปล่า ยาวๆยาวๆน้องยาว
นี่คือเตี๋ยวเด็กวัดอ่ะแข่งจัดกับมึงอเล็กกัดอ่ะพูดเบาๆแต่ไกลไป7 วัดอ่ะ
ๆกูขึ้นเอ็กคิวพรุ่งนี้นู่น กำไรคนดู
เอามันเอามันพี่เอามันเอามัน
กำไรคนดู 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 กูจะกำไร วันนี้แค่ค่าเวลาเฉยๆว่ะน้องชาย
โง่ไอ้เหี้ย
ชาวบ้านเขาไอ้เหี้ยโง่
งงดิเฮียงงดิเห็นตัวล่อป้า
อะไรอะไรอะไรไอ้กากแกงกากอะไรของมึง
อะไรเนี่ย
มึงมีอาการเหรอมีอาการเหรอ
เหี้ยส่งมาไปกัก ส่งมาไปกัก กูไอ้เหี้ยพวกกะโหลกไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยกระจอกจัด
พวกกระจอกไอ้เหี้ยพวกกระจอก
แม่งดิฮาลำเนี่ย
ไอ้ Haram ไอ้ Haram
อีไม่ทำก็ไม่ดีดิ ไม่เอาหรอไม่เอาหรอ
เลยโหลิงฟอร์มเลยมึงอ่ะไอ้ควายอ่ะมึงฟอร์มอะไรฟอร์มหัวแข็งเลย
หรอไอ้เหี้ย
มึงฟอร์มหัวแข็ง
แล้วกูแข่งจริงป่ะมึงว่า
นี่มันยังเล่นเหมือนควายอ่ะ
ดิไอ้สัตว์โดนกูติ
มึงไม่ปากดีแล้วเหรอไม่ปากดีแล้วเหรอเฮ้ยไม่ปากดีแล้วเหรอเฮ้ย
ได้ยินพี่มา Haram Haram น้องชาย
กระจอกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
สวยสวยสวยเว้ยเว้ยสวยเว้ย
ฮาเลียเฮ้ยฟังหน่อยฮาเลียเอ้ยอะไรเนี่ย
กูเอาผมทิ่มหน้าไม่หน่อย
ไม่ได้แกงฮาเลียมาฮาเลียนะฮาเลียนะฮาเลีย
เป็นไงเหี้ยเอากับกูเป้าเอากับกูเป้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครทำเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย แม่งบัฟจริงไม่ได้ทำให้กูรำคาญเนี่ย ฮัลโหล
ว่า
น้ำแข็งโค้กน้ำแข็งโค้ก
คุยเลยสัตว์เดี๋ยว
ได้จากไหนวะโซนแล้วฟอร์มแอปกับพวกไง
โลมากิโลมาไหนเหี้ยแต่เลยใส่แมสเนี่ย
เฮ้ย
แล้วนี่เฟี้ยวจัง
ขออนุญาต
ซ่อมไฟไม่เกิดใกล้ๆ
ล้อกระจกผมกระจกผม
อ๋อบัตรสีแดงใช่ไหมตกใจหมด
ใช่
นึกว่าตีอะไรเห็นมาเต็มเลย
ใช่ไหมบัตร
ไปเดินทางมาเลยดูดิ ซ่อมไฟหลังไปเลยดูดิ
ไหนเหี้ยตัวไหนได้
กูนึกว่าดีบอลไอ้เหี้ยเห็นมาแซมแลม แม่งเปลี่ยนสีรถตกใจหมด
บินเหรอบิน
เฮ้ย2-2แม่มันหมูไปว่ะเมื่อกี้กูยังไม่ได้เล่นเลยเหี้ย กูโดนขี้ตายแป๊บเดียวเกิดมาแม่งหมดแล้วอ่ะ
ปักจัดเลยพี่
บัตรมันจะได้เล่นด้วยเพราะบัตรมันก็มีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ
ปอบอมาหน่อยปอบอ
พี่เลิฟอยู่ไหนอ่ะ
แก๊งเดียวมันยังไม่ไหว2-2ดีกว่าแค่นี้ก็รู้มือแล้วเยี่ยงแต่งานร้านไอ้อันนั้นเราตีแรกเราชนมันยังเอาเราไม่หมดเลย
เออได้ยินนะพี่ว่าไงอะพี่
10 คนอ่ะกับแก๊งมันอ่ะมันยังเอาเราไม่หมดเลยเฮียกว่าตีสองเราจะมา
5 วิพี่นำถอยหลังเราเลย
3 2 1
ไป
ต้องมี